ครับนี่คือสถานที่ท่องเที่ยว
คน นั่งปัญหาสิ
ที่ที่สอง
นั่งปัญหา เอ่อคือ
พิพิธภัณฑ์บ้านอีสานครับ
คัดไม่ได้อยากคัดที่ว่าไม่ยังอ่ะอยากคัดคือ
ปานเบิดละหำ
โรงเรียนอีสาน บ้านพักรับรอง หอพันไม้อีสาน อุทยานแห่งชาติ
อุทยานลานไผ่
ยาลานไฟ
อุทยานลานไผ่
อืม
แล้วไปตัดเอา เชิญครับ
เชิญครับ นี่คือเรือนอีสาน สมเด็จ พระเทพรัตน์ครับ
มานี่มันมานี่
อ่านได้บอก
อืม
เรือนสมเด็จพระเทพ จัดว่าเป็นเรือนที่มีขยะขนาดกว้างใหญ่ดูเด่น เป็นสง่ามากในบริเวณพิพิธภัณฑ์บ้านอีสาน ตัวเรือนเดิมเป็นเรือนของกลุ่ม ชาติพันธุ์
แตก
แสก ที่เรียกว่าหัว เรือนหัวลอย มีลักษณะคล้ายเรือนใหญ่ มีโขงของชาวอีสาน คือมีตัวเรือนใหญ่และโขงเรือนน้อย อยู่เคียง ทางด้านหน้า เรือนหัวลอย หลังนี้ ซื้อมาจากชาวแสก บ้านไผ่ล้อม ตำบลอาจสามารถ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม
พอแล้วพอแล้วเอาเท่านั้นพอ
ครับนี่ก็คือยานพาหนะของ คนโบราณสมัยก่อนนะครับ ใช้โค กับควายลากเพื่อ นำ ผลิตภัณฑ์การเกษตรเข้าไปขายหรือแลกเปลี่ยนครับ
โอเค